คิดว่านักศึกษาปริญญาโอที่เรียนจบเร็วที่สุดมีแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุดหรอครับ ลองคิดดูใหม่ๆนะ นี่คือเคล็ดลับที่แท้จริง พวกเขาไม่ได้รอให้แรงบันดาลใจมาหา เชื่อผมเถอะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราทุกคนก็รู้สึกติดขัดหรือไม่ก็เหนื่อยล้ากันทั้งนั้น แต่คนที่เรียนจบเร็วที่สุดนะหรอ พวกเขาก็ยังคงลงมือทำอยู่ดีซมเจนหาย มันไม่ใช่เรื่องของแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่หรือวือว่าอะไรหรอกครับ แต่คือก้าวเล็กๆที่คุณทำในทุกวัน อยากรู้ไหมว่าพวกเขามีนิสัยยังไง ข้อแรก ตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์ที่ชัดเจน แล้วก็ทำตามนั้น ข้อ 2 เริ่มต้นก่อนที่คุณจะรู้สึกพร้อม เปิดเอกสารนั้นขึ้นมา แล้วก็เขียนแค่ย่อหน้าเดียวก็พอ ข้อ 3 ให้ระบบทำงานหนักแทนคุณ ตั้งเวลา ตารางเวลาแอปเตือนความจำ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวต่อไปได้ แม้ว่าคุณจะหมดแรงใจแล้วก็ตาม สรุปง่ายๆเลยนะ นักวิจัยที่ทำงานเร็วไม่ได้เป็นยอดมนุษย์หรอกครับ พวกเขาแค่ลงมือทำ แม้ในวันที่พวกเขาไม่อยากทำก็ตาม ฉะนั้นอย่ารอแรงบันดาลใจเลยครับ เริ่มต้นตอนนี้ แล้วปล่อยให้แรงผลักดันมันเกิดขึ้นเอง ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไง เฮ้ติดต่อมาได้เลยครับ เราจะช่วยคุณวางแผนก้าวแรกให้เอง ไม่ต้องรอเลย Break time ซงเจนฮัน.